เออเรามาดูก้อนเห็ดนะที่สวนน้ำใจนะที่เรามาเปิดดอก
ค่ะ
โอ้ยกำลังออกงามเลยเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนี่มันพอดีเก็บแล้วนี่เก็บได้แล้ว
โอ้โ
รอภาชนะ
เก็บ
ห
อยู่เดี๋ยวเรา
ยังไงครับอาจารย์
ค่ะ
เอาวิธีเก็บแล้วง่ายๆนะดึงวิธีเก็บนี่
ดึงออกมาเลย
อ๋อดึงนะคะ
ดึงออกมาเลยเนี่ยวิธีเก็บ
ดึงออกมาเลยนะคะ
เก็บเห็ดนะ
อ๋อก็ไม่ยาก
ดึงออกมาเลย อืม
ค่ะ
นี่นี่นะวิธีเก็บเห็ด ค่อยๆดึงมาอย่างเงี้ยเนี่ยดึงออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยกๆแล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยนี่วิธีเก็บเห็ด้
โอ เห็ดก็จะเป็นโปรตีนที่ดี
ง่ายๆดึงแค่นี้ อ่าใช่ใช่ใช่โปรตีน
ในงานเจเรานะคะ
เดี๋ยว
ไม่เบียดเบียน
เดี๋ยวผมไปเอาภาชนะมา
อ่าเอาภาชนะมาสิ
พี่หวยกำลังไปเอายังไม่มายังไม่ถึงเลยค่ะ
อ่าเหรอ <laughs> เป็นโปรตีนที่ดีโปรตีนที่ไม่เบียดเบียนนะปรุงอาหารก็รสชาติดีนะเห็ดเนี่ยคนชื่นชอบใจ
โอ้โหค่ะ ค่ะ
มาดูวิธีเก็บ
นะเห็ดนางฟ้า
อย่างน้อยก็คือเราก็
เก็บนี่ก็ต้องดึงยังไงมาดู
ราคามันก็ถูกกว่านะคะอาจารย์
อ่า
แล้วก็
เอาทำอย่างนี้
ไม่เบียดเบียนด้วยนะคะดีต่อสุขภาพค่ะ
อืมอืมอืม ไม่ต้องมีมีดมันต้องมีมีดก็ใช้ดึง
ค่ะ
อ่าเล็กถือไว้กันนี้อ่าถือไว้
อ่าพี่เล็กถือ
ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ย
จะต้องใช้มีดเหรอ
ไม่ต้องใช้มีด
เขาใช้มือ อ่าเห็ดเนี่ยเขาไม่ใช้มีดหรอกเขาใช้มือ
อืม
อ่าพับขึ้นไปเนาะเนี้ย
อ่ะถ่ายเลยค่ะ
อ่าในก้อนเห็ดก้อนเห็ดเกิดแล้วก้อนเห็ดเกิดแล้ว อ่าอ่า